เมนูนี้ให้ชื่อว่าหมูคลุกฝุ่น ฝุ่นไงง่องเลยจ้า หั่นหมูเป็นชิ้นแบบนี้เลยจ้ะ บ่หนาแล้วก็บ่บางเกินไป อันนี้อ้อยหั่นมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาหมักกันเลยจ้า รสดีหนึ่งช้อนชา ชูรสหนึ่งช้อนชา พริกป่นจ้า เผ็ดตามชอบ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ซอสฝาเขียว ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยจ้า ข้าวคั่วสองช้อน แป้งทอดกรอบจ้า ใส่ไปจักหน่อย ประมาณสองช้อนโต๊ะเลยจ้ะ ซึบ คลุกแป๊บนึง คุเล่แป๊บนึงจ้ะ ค่อยหมักไว้ โอเคจ้ะ หมักแป๊บนึง โอ้ my god มันเหลืองเอื้อเฮ้อแล้ว เหลืองอุยหุย คนบ่อยๆ มันจะได้เหลืองทั่วถึงกัน สีมันจะได้ balance balance กัน เป็นสีนวลนวล ถอๆกันนะจ๊ะ ถ้าเราจูไว้แบบนี้ มันจะไม่นวลนะจ๊ะ สี ของการทอดของเรา มันต้องคนหน่อยจ้า จังสีจังสีไปจ้า แต่ความเสมอของสีมันจะ ถอๆกันไปนะจ๊ะ นั่นดีมันถอกันแล้ว มันเหลืองอุยหุยแล้ว ตอนนี้เราจะตักขึ้นแล้วนะ มันสุกแล้ว มันก็เหลืองอุยหุยแล้ว พอแล้วจ้า เรียบร้อยจ้า เหลืองอุยหุย มากินนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บบ่เหลืองอุยหุยเลยจ้า หอมห่วยห่วยไปตามบ้านแปดบ้านพุ่นละ
แซ่บ